เอาละครับขบวนแรกนะครับรถคันแรกเชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับ เป็นรถสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลหนึ่งคันนะครับ ตามมาด้วยรถดับเพลิงนะครับรถ มอเตอร์ไซค์สายนะครับมอเตอร์ไซค์ของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดับเพลิงนะครับสี่คัน รถจากสจสนะครับสำนักการจราจรและขนส่งนะครับ เพื่อซ่อมบำรุงนะครับรถจากกองโรงงานช่างกลสำนักการคลังกรุงเทพมหานครนะครับตามมาด้วยรถสายตรวจเทศกิจนะครับอีกหนึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นแปดคันด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละคันนะครับแต่ละคันก็เป็นตัวแทนของหน่วยงานนะครับซึ่งแต่ละหน่วยงานก็จะมีนะครับจำนวนมากกว่านี้ที่จะประจำจุดตามจุดต่างๆเพื่อดูแลความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนะครับ ตามมาด้วยนะครับรถหน่วยแพทย์กู้ชีพนะครับของสำนักการแพทย์นะครับจำนวนเก้าคันนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่สำคัญนะครับที่จะดูแลเรื่องของชีวิตนะครับนาทีชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับเรียกว่าเสี้ยววินาทีเลยนะครับที่เราจะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับจากตายเป็นรอดได้เลยนะครับโทรหนึ่งหกสี่หกนะครับหนึ่งหกสี่หกสายด่วนนะครับเรื่องของกู้ชีพกู้ภัยนะครับ ก็ไม่ใช่แค่ของสำนักการแพทย์เท่านั้นก็จะมีหน่วยนะครับภาคีเครือข่ายมูลนิธิต่างๆนะครับที่จะร่วมดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนครับ ตามมาด้วยรถดับเพลิงนะครับของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในรูปแบบต่างๆนะครับเพื่อ เตรียมความพร้อมนะครับในสถานการณ์พื้นที่ต่างๆนะครับซอยเล็กซอยแคบนะครับเราก็ใช้รถขนาดเล็กนะครับรถฟุกุโอกะนะครับรถฟุกุโอกะ สองคันด้วยกันนะครับ รถในรูปแบบ เอ วี ที นะครับเข้าถึงพื้นที่แคบๆนะครับพูดถึงเข้าถึงพื้นที่ที่เป็นซอยเล็กๆนะครับก็จะสามารถเข้าได้อย่างสะดวกเพื่อป้องกันเหตุได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ตามมาด้วยรถ โฟร์ wheel นะครับรถ โฟร์ wheel drive นะครับรถดับเพลิงแบบ โฟร์ wheel drive นะครับ หกคันด้วยกันนะครับหกคันด้วยกันของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของรถดับเพลิงขนาดใหญ่นะครับซึ่งมีหัวฉีดน้ำในตัวนะครับรวมถึงรถศูนย์ข้อมูลสื่อสารนะครับ รถศูนย์บัญชาการสื่อสารเคลื่อนที่ด้วยนะครับซึ่งอยู่ในแถวขบวนรถ สี่สิบสาม คันนี้นะครับซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมของ เจ้าหน้าที่นะครับในหน่วยเรื่องของการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต่างๆรวมถึงทางกู้ชีพกู้ชีวิตนะครับเรียกว่าครบถ้วนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคีเครือข่ายนะครับรวมถึงเจ้าที่อปพลที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในชุมชนด้วยนะครับเรียกว่าตอนนี้ก็ครบถ้วนแล้วทั้ง สี่สิบสาม คันนะครับสำหรับความปลอดภัย